สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Night Crows อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นแนวทางการเล่นอาชีพ สกอล่านั่นเอง วิธีการเลือกสกิล การอัพ status การเลือกไอเทมสวมใส่นั่นเองนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำการพูดในไลฟ์ไปบางส่วนนะครับ แต่อาจจะมี FC บางคนนะครับอาจจะฟังไม่ทัน ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาสรุปให้ฟังนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกม Night Crow ทางเรามีร้าน ACK Game Topup Center เป็นร้านเติมเกมราคาถูก จดทะเบียนบริษัท สะดวก ปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอน ทางร้านนะครับจัดโปรโมชั่นให้โคตรถูก ไม่ว่าจะเป็นแพ็คเพชร สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดไปเกือบ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ อย่างแพ็คพาร์ทเนี่ยราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่เหลือนะครับราคาตามป้ายเลย แพ็คที่เด้งเนี่ยก็จะลดราคาเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ สอง ช่องทางที่เพจ ไลน์ ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปนี้นั่นเองนะครับ ว่าด้วยเรื่องแรกกันก่อนนะครับก็คือการซื้อสกิลนั่นเอง ให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่ใบวาร์ปนะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะ นี่มันจะเป็น scroll แบบนี้นะครับ เป็นรูป tower นะ กดวาร์ปกลับเมืองเลยครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับกลับเมืองมานะครับ ให้มาที่ด้านซ้ายครับ เลือกคำว่าทักษะนะครับ อันที่สองนี้นะ กดไปเลย ไปหา เอ วี ซี สกิลก่อนนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องคำนึงอันดับแรกนะครับ นั่นคือทองของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ บางคนอาจจะมีทองน้อย บางคนอาจจะมีทองมากนะครับ เพราะว่าเติมแพ็คเข้าไปด้วยนั่นเอง ผมจะพูดในส่วนที่ผู้เล่นมีทองน้อยก่อนแล้วกันนะครับ ให้โฟกัสสิ่งแรกเลยคือ การซื้อสกิลฟ้านะครับ อันแรกนั่นเอง ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างครับ อาชีพสกอร์หน้านะครับ จะมีสกิลฟ้าให้เลือกซื้อด้วยกันนะครับ คือ หก สกิลนั่นเองนะครับ ราคา เก้า ล้านเท่ากันหมดเลยนะ ทีนี้คำถามคือ อ่ะ ควรเลือกซื้อสกิลไหนเป็นสกิลแรก เพราะว่าราคามันแพงใช่ไหมสำหรับสกิลแรกนะครับของอาชีพสกอร่าที่ผมแนะนำให้ซื้อนะครับ นั่นคือเล่มนี้นะ สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ เป็นสกิลโจมตีนะครับ ซึ่งสกิลสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์นะครับ จะใช้ mana นะครับ ยี่สิบเจ็ด หน่วยนั่นเอง cooldown สิบหก วินาทีนะครับ ซึ่งท่านี้แรงใช้ได้เลยนะครับ เหตุผลที่ผมเลือกสกิลโจมตีมาก่อนนะครับ เพราะว่าจะทำให้อาชีพสกอร่านะครับ ฟาร์มได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เพราะว่าอาชีพสกอร่าเนี่ยมีสกิลโจมตีน้อยที่สุดในทุกสายอาชีพนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูนะ มีหนึ่งสกิล สองสกิล สามสกิล แค่นี้เองครับ และสกิลเนี้ยคือสกิล buff นะ ที่เหลือเนี่ยที่เป็นสีฟ้าเนี่ยคือสกิล buff หมดเลยนะครับเนี่ย อ่ะสีม่วงก็ได้ สีส้มก็ buff เนี่ยพวกนี้คือ buff หมดเลยนะครับ ซึ่งบางคนอาจคิดว่าอ้าวพี่แล้วไม่เอา skill heal มาล่ะเอา skill buff มาก่อนจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอ่ะใช่ครับข้อนี้ไม่เถียงแต่ว่าเราเล่น Scholar เนี่ยเราก็ต้องเอาตัวรอดเองได้ครับจริงอยู่ว่าในไลฟ์เนี่ยผมพูดว่าเอ้ยเพื่อนๆเล่นอาชีพเนี้ยมันโซโล่ยากนะจำเป็นต้องมีเพื่อนอ่ะเกาะปาร์ตี้ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ในบางครั้งอะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ว่างตรงกับเรานึกออกไหมเราจำเป็นต้องฟาร์มคนเดียวครับฉะนั้นเนี่ย skill โจมตีอ่ะสำคัญมากยิ่งมีเยอะนะครับก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยปิด monster ได้ไวฟาร์มได้ไวนะครับหรือบางทีเราปล่อย bot ตอนนอนเงี้ยเราจะทำ ดี พี เอส กับ monster ได้ค่อนข้างดีครับยิ่งเราฆ่า monster ได้เร็วเท่าไหร่เราก็ยิ่งมีโอกาสได้ item มากเท่านั้นด้วยถูกไหมกลับกันเลยถ้าเกิด skill โจมตีเราน้อยเนี่ยโอ้โหกว่าจะฟาร์ม monster ได้กว่าจะได้ อี เอ็กซ์ พี กว่าจะได้ item ตัวเราเองยังเอาไม่รอดเลยแล้วเราจะไป sup ใครได้ถูกไหมอ่ามันต้องคิดอย่างนี้ครับก่อนที่เราจะดูแลคนอื่นได้จะต้องดูแลตัวเองได้ก่อนถูกไหมอ่านี่คือเหตุผลของผมนะครับเหตุผลที่สองนะครับที่ผมยังไม่เลือก skill heal นะครับหรือว่า skill buff คือช่วงแรกเนี่ยทุกคนเนี่ยกำลังโฟกัสเรื่องการทำของนะครับอาจจะมีการสู้กันบ้างตีกันบ้างใน dungeon แต่มันก็ยังเป็นสงครามขนาดย่อมๆยังไม่ใช่การ war หรือว่าสงครามขนาดใหญ่นะครับฉะนั้นการเอา heal มาในช่วงนี้ยังไม่เป็นประโยชน์เท่าไหร่นะครับหรือแม้กระทั่ง buff เองก็เถอะเพราะว่าส่วนใหญ่แต่ละอาชีพเนี่ยสามารถเอาตัวรอดเองได้อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะ Scholar เนี่ยเอาตัวรอดยากมากๆครับฉะนั้นให้คำนึงถึงตัวเองก่อนนะครับว่าเอ้ยตัวเราอ่ะก็ต้องฟาร์มได้ด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดเราเล่น Scholar แล้วฟาร์มสบายเนี่ยตัว Scholar เองเนี่ยก็จะมีเลเวลที่มากขึ้นทำของตามเพื่อนทันอ่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยเล่น Scholar แม่งอยู่ท้ายสุดเลยเลเวลก็ตามไม่ทัน item ก็ไม่ทันอ่าอีกอย่างหนึ่งคือเงินน่ะช่วงแรกมันหายากเออมันก็เลยจะต้องเลือก skill ที่เป็นประโยชน์กับตัวเองก่อนนะครับแล้วค่อยเป็นประโยชน์กับคนอื่นนั่นเองอ่าประมาณนี้นะทีนี้ผมจะพูดในกรณีที่คนมีเงินเยอะนะครับหรือว่าสายเติมอ่ะเลือก skill โจมตีไปแล้วเลือก skill ไหนต่อใช่ไหมผมแนะนำเป็น skill ส่องสว่างครับเป็น skill buff นะ skill นี้ครับจะ buff อัตราฟื้นฟูน้ำยา เอช พี เนี่ยเพิ่มเติมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ฟื้นฟู เอ็ม พี ห้า ความแม่นยำ พี วี อี สาม หลายอาชีพเลยมีปัญหาเรื่อง mana นะครับได้ buff นี้จาก Scholar ไปถือว่าช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะครับหรือบางคนขาดแม่นยำตรงนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันนะครับและแน่นอนว่าทุกอาชีพอะจะต้องปั๊มยาอยู่แล้วนะครับสำหรับบรรทัดแรกเนี่ยอัตราฟื้นฟูน้ำยา เอช พี เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมายความว่ายาขวดสีแดงที่เพื่อนๆใช้กันทุกคนเนี่ยมันจะเพิ่มแรงขึ้นเรียกได้ว่า buff นี้เนี่ยมีประโยชน์ตั้งแต่ช่วงต้นเกมมากที่สุดเลยครับเพราะว่ามันใช้ฟาร์มได้ดีนั่นเองส่วนที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกเป็น heal ก็ได้นะครับอ่า heal ให้ตัวเองก็ได้หรือว่าจะ heal ให้ตัวเองแล้วก็ปาร์ตี้ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เลือกเลย ส่วนต่อไปหลายคนสงสัยว่าเอาพี่แล้ว passive ล่ะต้องซื้อไหมอย่างแรกเลยดูทุนตัวเองก่อนดูทองตัวเองก่อนว่าเยอะมากพอหรือเปล่าสมมติว่าคนที่ทองน้อยเนี่ยให้ซื้อ skill ฟ้าก่อนอ่ะสำหรับคนที่มีทองเยอะอาจจะซื้อ passive ไปบ้างก็ได้นะครับแต่แนะนำว่าให้ซื้อจากราคาที่ถูกสุดก่อนนั่นเองนะครับสำหรับใบ skill นะครับที่ผมได้ทำการซื้อไปแล้วนะครับตรงนี้นะมันจะมีทั้ง passive นะครับแล้วก็การอัพขั้น skill นั่นเองนะอาทิเช่นใบ skill แรกเห็นป่ะมันจะเขียนว่าปล่อยไฟฟ้าขั้นสองนะครับก็คือตรงนี้นะนี่ skill ปล่อยไฟฟ้านะครับมันจะมีขั้นหนึ่ง ขั้นสองและขั้นสามนะครับ หมายความว่า skill ของเรามันก็จะแรงขึ้นนั่นเองอ่าส่วน passive นะครับเราก็เลือกซื้ออันที่จำเป็นก่อนนะครับอาทิเช่น passive จิตสำนึกนะครับก็จะมีสามขั้นเหมือนกันเห็นไหม passive นี้นะครับจะฟื้นฟู เอ็ม พี นั่นเองอ่านี่คือว่าสำคัญมากๆครับสำหรับ passive บางอันนะครับก็ไม่มีขายนะจะมีแค่ขั้นหนึ่งเท่านั้นนะครับอย่างเช่น passive ปานีตอย่าง passive หักล้างเนี่ยมีขายถึงขั้นสามนะครับแต่ว่าสำหรับอาชีพ สกอล่าเนี่ยค่าหลบหลีกระยะใกล้กับหลบหลีกเวทมนต์เนี่ยตอนแรกไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับผมเลยยังไม่เลือกซื้อและมันค่อนข้างจะแพงด้วยแต่สำหรับคนที่มีเงินเหลืออ่าหรือว่าสายเติมแพ็คเนี่ยก็อาจจะซื้อเพิ่มเติมให้เต็มเลยก็ได้นะครับอ่ะอย่าง passive ตรวจจับทิศทางเงี้ยอ่ะมันมีขั้นสองเนี่ยที่เราสามารถซื้อเพิ่มเติมได้อันนี้ซื้อได้ก็ซื้อเลยนะครับเพราะว่า passive นี้เนี่ยมันเพิ่ม damage ทั่วไปสิบหน่วยนะครับถือว่าดีเลยฉะนั้นผมสรุปเลยนะครับสำหรับคนที่มีเงินน้อยนะครับก็เลือกซื้อ passive หรือว่าอัพขั้น skill เนี่ยเลือกเล่มที่ราคาถูกสุดก่อนนะครับไปจนถึงแพงสุดนั่นเองนะครับแพงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น นั่นเองนะครับหรือจะเลือกตามผมก็ได้นะเออนี่ก็แล้วแต่นะครับต่อไปนะครับผมจะมาพูดเรื่องการอัพค่า status นะครับหรือว่าการอัพค่าศรัทธานั่นเองสำหรับอาชีพ สกอล่านะครับจะสามารถอัพได้สองแบบนะครับ แบบแรกเลยคือสติปัญญา แบบที่สองคือจิตวิญญาณสำหรับสติปัญญานะครับเราจะได้ status ความแม่นยำเวทมนต์ damage เวทมนต์ critical เวทมนต์และ damage ทักษะนั่นเอง สรุปคือได้ damage แรงขึ้นนั่นแหละแล้วก็ได้แม่นยำเพิ่มขึ้นส่วนจิตวิญญาณนะครับจะได้ค่า เอ็ม พี สูงสุดฟื้นฟู เอ็ม พี ความเร็ว skill อัตราลดการใช้ เอ็ม พี นั่นเองซึ่งตอนแรกอ่ะ สกอร์ล่างของผมอ่ะมีแค่สาม skill คือสอง skill โจมตีและ skill buff หนึ่งนะครับซึ่ง mana เนี่ยมันเด้งทันแต่พอมี skill ที่สี่มาเนี่ยเป็น skill โจมตีนะครับ mana มันเด้งไม่ทันผมเลยเลือกที่จะอัพจิตวิญญาณนะครับเพื่อให้ mana เด้งทันนั่นเองเหตุผลก็เพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ยผมต้องการฟาร์มหรือว่าปล่อย bot คนเดียวอย่างเงี้ยอาจจะไม่มีเพื่อนช่วยอย่างเงี้ยปัญหาที่เพื่อนๆเจอส่วนใหญ่นะครับในอาชีพอื่นๆก็คือ มานาหมดนะครับทำให้การวน loop ของ skill อ่ะมันใช้ mana ไม่พอหรือว่า ดี พี เอส ไม่พอนั่นเองทำให้เราอ่ะฟาร์มช้านั่นเองนะครับแน่นอนว่าถ้าหาก mana เด้งทันนะครับเพื่อนๆจะสามารถใช้ skill วน loop ได้ครบทุกรอบนะครับทำให้ประสิทธิภาพการฟาร์มอ่ะมันดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้เพื่อนๆคงสงสัยว่าอ้าวแล้วสติปัญญามันไม่ดีหรอจริงๆมันดีครับแต่ว่าเราต้องดูเหตุผลด้วยว่าเอ้ยเด้ง mana ของเราเนี่ยมันทันหรือยังนั่นเองนะครับบางทีการลงสติปัญญาไปอย่างเงี้ยแล้ว mana ยังเด้งไม่ทันน่ะมันทำให้ ดี พี เอส เราขาดนั่นเองนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องอัพตามผมก็ได้ก็คือให้เลือกสองแบบคือสติปัญญากับจิตวิญญาณแต่ให้ดูหลักการก็คือค่า mana เด้งทันหรือยังนั่นเองฉะนั้นค่า status ที่เด้ง mana แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับวิธีการเช็คให้เพื่อนๆมาที่ตัว C ตรงนี้นะ นี่ที่เป็นรูปหมวดนะครับ แล้วก็มาที่รูปแว่นขยาย เสร็จแล้วเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างครับนี่ตรงนี้นะคำว่า เอ็ม พี ตอนนี้ เอ็ม พี สูงสุดของผมเนี่ย สองพันหกสิบแปด นะครับต้องบอกว่าเกมนี้ถ้าค่า เอ็ม พี สูงขึ้นน่ะ เอ็ม พี มันจะเด้งแรงขึ้นด้วยนะครับอันที่สองเนี่ยคือฟื้นฟู เอ็ม พี ห้าสิบเอ็ด อันนี้คือตัวเด้งนะครับ อัตราลดการใช้ เอ็ม พี สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ skill เนี่ยเราจะใช้ mana น้อยลงด้วยนะครับอ่ะทีนี้หลายคนอาจสงสัยว่าเอ้ยพี่ผมเล่นดาบคู่ผมเล่นนักเวทผมเล่นดาบเด้ง mana เท่าไหร่มันถึงจะพอใช่ไหมตรงนี้ต้องบอกว่ามันกะเกณฑ์ได้ยากเพราะว่าแต่ละอาชีพอะมี skill มากน้อยไม่เท่ากันใช้ mana ไม่เท่ากันอ่ะตรงนี้คือวัดไม่ได้นะครับสิ่งที่เราจะรู้ได้คือเราต้องปล่อยบอทดูนะครับและดูว่า mana เนี่ยมันเด้งทันหรือเปล่าซึ่งวิธีการหาเนี่ยหาได้จากไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวผมบอกให้ว่าเด้ง mana เนี่ยมีวิธีหายังไงบ้างนะครับอ่ะวิธีได้เลยครับมาที่ skin อาวุธ เลือกมาที่หัวข้อเอฟเฟกต์นะครับเพื่อนๆสังเกตตรงนี้ไหมคำว่าทั้งหมดเทพตำนาน epic หายากชั้นดีเนี่ยเมื่อเราเปิดกาชานะครับไม่ว่าจะเป็นระดับกากระดับดีระดับสีทองอะไรก็ตามแต่นะครับมันจะมีคอลเลคชันสะสมเพิ่มเอฟเฟกต์นั่นเองอาทิเช่นชั้นดีเนี่ยผมมี ยี่สิบหกทับสี่สิบ นะครับ ยิ่งเรามีมากเท่าไหร่เรายิ่งได้ค่า status มากเท่านั้นนะครับตรงนี้เนี่ยสังเกตเลขสิบหกเห็นไหมมันมีฟื้นฟู เอ็ม พี ด้วยอ่ะอันนี้หนึ่งจุดนะที่เราจะหาได้อ่ะจุดที่สองนะครับก็คือเครื่องร่อนเหมือนเดิมเลยเอฟเฟกต์เหมือนเดิมครับ เนี่ยมีฟื้นฟู เอ็ม พี เหมือนกันจุดที่สามนะครับพาหนะหรือว่าสัตว์ขี่เหมือนเดิมเอฟเฟกต์นะครับ นี่มีฟื้นฟู เอ็ม พี เหมือนกันอ่านี่จุดที่สามนะจุดที่สี่นะครับก็คือรวบรวม สำหรับหน้านี้นะครับเราสามารถฟาร์มขยะจากไอเทมหรือว่าของเขียวนะครับมาเอาค่า status ได้ซึ่งค่า status ตรงนี้เนี่ยมีฟื้นฟู เอ็ม พี ด้วยอ่าเห็นไหมต่อไปจุดที่ห้านะครับนั่นก็คือศรัทธาเอง สำหรับศรัทธานะครับถ้าเพื่อนๆอัพจิตวิญญาณนะครับก็จะได้ฟื้นฟู เอ็ม พี ด้วยตอนแรกลืมพูดไปนะครับอันนี้จุดที่ห้านะ ต่อไปนะครับ จุดที่หกนะครับ หัวข้ออาวุธนั่นเองสำหรับหัวข้ออาวุธนะครับ เราสามารถเก็บค่าความชำนาญของอาวุธได้นะครับ รวมไปถึงเพิ่มคุณสมบัติเฉพาะทักษะด้วยนะครับ บางอาชีพอาจจะไม่มีนะ แต่ว่าอาชีพผมมีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น skill ส่องสว่างนะครับ นี่มันมี option เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มการฟื้นฟู เอ็ม พี สาม หน่วยนั่นเองนะครับ ต่อไปจุดที่เจ็ดนะครับ ก็คือทักษะ แล้วก็มาที่ Passive นะครับ ซึ่งบางอาชีพก็ไม่มีนะ แต่ว่าอาชีพ สกอล่ามีนะครับ ก็คือ Passive จิตสำนึกนั่นเองนะครับ ฟื้นฟู เอ็ม พี สิบห้า หน่วยนะครับ ต่อไปจุดที่แปดนะครับ ก็คือสร้าง เลือกมาที่การสร้างเฉพาะทางครับ จากนั้นเลือกอันไหนก็ได้ อ่ะ เลือกปราดเปรื่องไปก่อน แล้วก็ดูตัวอย่างครับ เสร็จแล้วมาที่หัวข้อรุ่งเรือง เสร็จแล้วมาที่น้ำยา เสร็จแล้วเลือกอื่นๆ นี่ครับ มันจะมีน้ำยา เอ็ม พี ด้วย อ่า บางคนไม่รู้นะครับ มันมีน้ำยา เอ็ม พี ให้ craft ด้วย แต่ว่าน้ำยา เอ็ม พี ในเกมนี้นะครับ ราคาสูงแน่นอนนะครับ เพราะว่าใช้โมริออน สิบ ก้อนในการ craft นะครับ รวมไปถึงใช้หลอดยาอันนี้ด้วยนะครับ สามสิบ ขวดนะ แล้วก็ใช้ทอง สองหมื่น นะครับ อ่ะ หลักๆเลยคือแพงที่โมริออน หมายความว่าไอยา เอ็ม พี ตรงนี้เนี่ย ถ้าจะใช้จริงๆอ่ะ ผมว่าใช้ในสงครามซะมากกว่า ไม่มีใครมากดเล่นแน่นอน ยกเว้นอสุลต่านนั่นเองนะครับ ส่วนจุดสุดท้ายนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะ อ่ะ ให้เพื่อนเลือกมาที่หัวข้อที่สามนะครับ นั่นก็คือ Artifact หรือ Gem นั่นเอง ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มันจะมีแพ็คให้เติม Artifact ด้วย มันจะเป็นชิ้นที่สองนี่แหละ คือเครื่องคุ้มครองนั่นเองนะครับ ชิ้นเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มันมีเด้งมานาด้วย ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนสุดท้ายเลยคือการเลือกไอเทมสวมใส่นะครับ มาที่สร้างเลย สำหรับการเลือกไอเทมสวมใส่นะครับ อ่ะ ต้อง craft อันไหนก่อนดี เลือก option แบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเรียงให้ อย่างแรกเลยคือให้ craft คาถาฟ้าก่อนนะครับ เพราะว่าความสำคัญของอาวุธเนี่ยทำไมต้อง craft ก่อนใช่ไหม เราจะมี damage ที่มากขึ้น และมีแม่นยำที่มากขึ้น ทำให้เราฟาร์มง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ เลือกอาวุธหลักก่อนนะ อันที่สองที่เราต้อง craft เนี่ยคืออุปกรณ์เสริมนะครับ หรือว่าอาวุธรอง อาวุธรองของพระเนี่ยจะเป็นสร้อยคอนะครับ ซึ่งสร้อยคอเนี้ยมันมี option นะครับทำให้เรา heal แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังเพิ่มค่าแม่นยำอีกด้วยนั่นเอง ทีนี้มาในส่วนของหัวข้อชุดเกราะกันบ้างนะครับ อ่ะ ให้เพื่อนๆดูที่เสื้อก่อนนะครับ หลักๆเนี่ยมันจะมีสามแบบให้เลือกนะครับ ก็คือเกราะหนักชุดหนังนะครับ แล้วก็ชุดผ้านั่นเองสำหรับชุดเกราะเนี่ย status มันจะไปทางป้องกันกับ เอช พี สูงสุดนะครับ ถ้าเอาตามหลักเมียโฟเนี่ยก็จะเหมาะกับพวกดาบยาย ดาบโล่ ดาบคู่ประมาณนี้นะครับ แต่วงเล็บว่าไม่ได้ตายตัว คุณไม่ต้องเลือกชุดเกราะก็ได้ จะไปเลือกชุดหนัง ชุดผ้าก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะ แต่แค่พูดตามหลักการเฉยๆนะครับ ส่วนตัวที่สองเนี่ยพลังป้องกันจะน้อยกว่าเห็นไหม แต่ว่ามันจะมาเพิ่ม เอช พี ห้าสิบ กับ เอ็ม พี ห้าสิบ แล้วก็มีความแม่นยำเพิ่มมาหนึ่งหน่วยด้วย ทีนี้ตัวที่สามเนี่ยที่เป็นชุดผ้าเนี่ยพลังป้องกันก็น้อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เอ็ม พี เนี่ยจะได้เยอะนะครับ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ไม่ได้เลือดนะ นอกจากนี้เนี่ยยังได้ความแม่นยำทักษะนะครับ เพิ่มอีกสองหน่วยด้วย อ่า ถ้าสำหรับสกอร่าเนี่ยผมแนะนำสอง choice นะครับ ก็คือชุดหนัง กับชุดผ้าสำหรับอาชีพสกอร่าเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าค่า เอ็ม พี สำคัญกับค่าแม่นยำสำคัญมากๆครับย้ำนะครับว่าไม่ได้ตายตัวนะใครจะให้สกอร่าเนี่ยใส่ชุดถึกก็ได้นะครับได้เลือดกับได้พลังป้องกันมากขึ้นอันนี้ก็ได้นะไม่ได้ผิดนะครับเหมือนกันนะครับกางเกงก็จะมีสามตัวเหมือนกัน option จะเหมือนกันนั่นเองนะครับซึ่งตามหลักเนี่ยให้ craft เสื้อก่อนนะครับเพราะว่าเสื้อได้พลังป้องกันเยอะที่สุดนะอ่ะอย่างนี้สิบสี่ใช่ไหมต่อไปเป็นกางเกงกางเกงได้สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปเป็นหมวกนะครับ เนี่ยหมวกได้แปดนะครับ ต่อไปเป็นถุงมือนะครับเนี่ยป้องกันหก รองเท้าป้องกันหกจริงๆอ่ะถุงมือหรือรองเท้าก่อนก็ได้เพราะว่าค่า status เท่ากันนะครับท้ายสุดเลยคือผ้าคลุมเห็นไหมอ่าป้องกันแค่ห้าอันนี้ผ้าคลุมน้อยสุดนะครับเรียงลำดับตามนี้นะสำหรับหัวข้อชุดเกราะนั่นเองนะครับหัวข้อต่อไปคือเครื่องประดับนะครับเรียงตามนี้เลยครับ สร้อยคอก่อนนะครับ ต่างหู แหวน เข็มขัดเรียงแบบนี้เลยนะครับไม่มีอะไรยากเนาะฉะนั้นสิ่งที่ต้องโฟกัสเนี่ยคือ option จากชุดนะครับมันก็จะมีสามแบบด้วยกันให้เราเลือกย้ำว่าไม่มีอะไรตายตัวนะครับคุณจะให้พระเนี่ยใส่ชุดถึกก็ได้ใส่ชุดที่มี เอ็ม พี มากก็ได้อันนี้แล้วแต่เลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับแนวทางการเล่นอาชีพสกอร่านะครับในคลิปนี้เนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เล่นอาชีพนี้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับหากมีคำถามอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับไว้เจอกันจุ๊บๆจ้า